สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kwangtung Story อีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาช้าแต่มาเนาะเพิ่มเติมก็คือผมสั้น ก็คือกวางไปตัดผมบริจาคให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ บริจาคไปที่มูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่นั่นเองค่ะ ก็ด้วยที่ว่า อายุเข้าเลขสามแล้วเนาะทุกคน แล้วก็กวางอะมีลูกแล้วนะคะหนึ่งคน ตอนนี้น้องก็อายุได้หนึ่งขวบครึ่งเนาะ ก็ถ้าเทียบกันแล้วก็คือผู้หญิงที่มีลูกแล้วกับผู้หญิงที่ยังไม่มีลูก อายุเท่ากัน ผู้หญิงที่มีลูกจะดูแก่กว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กวางก็เลย จะมาแชร์ว่าเออตอนนี้กวางดูแลตัวเองยังไงด้วยครีมซองเซเว่นก็สามารถดูแลตัวเองได้สวยได้ในราคาหลักสิบ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่ะคือช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ กวางก็เลยงดการสครับผิวหน้าเนาะ แต่ว่าก็ยังอยากให้ผิวหน้าเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสนะคะ กวางก็เลยเลือกใช้วิตามินซีค่ะ โดยวิตามินซีนะคะก็จะเป็นตัวของอ่า skinsista ตัวนี้นะคะ เป็นครีมบวก booster นะคะ ทู in วัน เขาบอกว่าผิวเนี่ยกระจ่างแล้วก็ขาวใสได้ในเวลา เก้า วันนั่นเองค่ะ ซึ่ง skinsista ตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินซี Extra Bright Booster and Cream นะคะ ลดจุดด่างดำรอยสิว ผิวดูกระจ่างใสขึ้น กระตุ้นคอลลาเจนผลัดเซลล์ผิว ออกอย่างอ่อนโยนเนาะ เขาก็บอกว่าผิวดูขาวเรียบเนียนภายใน เก้า วันนะคะ ใช้มาอาทิตย์หนึ่งก็มีคนทักแล้วว่าเออไปทำอะไรมาทำไมดูหน้าขาวขึ้น จริงๆความรู้สึกส่วนตัวก็คิดว่ามันคงไม่ได้ขาวขึ้นหรอก แต่ว่ามันมันกระจ่างขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ใสเนาะ เพราะว่าก็ยังมีรอยสิวจากการที่แบบแพ้ผ้าปิดจมูกเนาะทุกคน โอเค กวางก็จะลงตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ก็คือลงวิตามินซีตัวนี้ตัวแรกสามารถใช้ได้เช้าเย็นนะคะ เสร็จแล้วก็อยากจะดูแลผิวหน้าให้มันแบบว่า ดูกระชับขึ้นแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยเนาะ ก็เลยเลือกใช้ของ rojukiss ตัวนี้นะคะ rojukiss Perfect Palette นะคะ เป็นเซรั่ม sensitive ค่ะ เป็นเซรั่มเกาหลีนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนั่นเองค่ะ ซึ่งกวางหลังจากที่ลงวิตามินซีไปแล้วนะคะ กวางก็จะลงตัวเซรั่มของ rojukiss นี้ลง สัมผัสที่ได้เนี่ยนะคะ ทั้งสองตัวเลยก็คือซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ทุกคนสามารถใช้คู่กันได้เนาะ แล้วก็กวางลองใช้สองตัวนี้สัมผัสที่ได้นะคะ มันจะทำให้หน้าเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็ดูผิวหน้าน่ะอิ่มฟูด้วยนะคะ ทุกคน อ่า อันนี้ก็เช้าเย็นเหมือนกันเนาะ พอกวางลงสองตัวนี้เสร็จแล้วเนาะทุกคน ต่อมาก็คือ <laughs> อย่างที่บอกค่ะว่า ช่วงนี้ดูแลผิวเกี่ยวกับพวกริ้วรอยเนาะ ก็เลย มาต่อด้วยครีมบำรุงนะคะ L'Oreal Paris Revitalift นะคะ เออ อันเนี้ยเป็นครีมลดเลือนริ้วรอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรกลางคืนนะทุกคน ลดเลือนริ้วรอยนุ่มเด้งทำให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสเนาะ ก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยกวางก็จะใช้ตัวนี้ลงนะคะ หรือถ้าไม่ลงตัวนี้นะคะ กวางก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นของ L'Oreal เหมือนกันนะคะ L'Oreal Paris White Perfect Total Recover Sleeping Mask ก็จะลงตัวนี้แทนเป็น Sleeping Mask ก็คือแบบโบ๊ะหนาๆลงไปเลย ตื่นขึ้นมาผิวเด้งเนียนนุ่มมากๆเลยนะทุกคนค่ะ แล้วก็ในส่วนตอนเช้านะคะ หลังจากลงวิตามินซีลงเซรั่มไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยครีมบำรุงของตัวนี้เลย L'Oreal เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็น L'Oreal Paris Revitalift Anti Wrinkle Firming Day Cream เอส เอส ยี่สิบสาม พี เอ นั่นก็เป็นสูตรตอนเช้านั่นเองค่ะ ส่วนตอนเช้านะคะทุกคนที่สำคัญเลยก็อย่าลืมที่จะใช้ ครีมกันแดด คือของ L'Oreal เนี่ยเขาก็จะมีครีมกันแดดออกมาหลายสูตรมากๆเลยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ Matte and Fresh กันแดดควบคุมความมัน อืม นั่นแหละทุกคนก็ เป็นผลิตภัณฑ์ครีมซองที่กวางซื้อมาจากเซเว่นนะคะ แล้วก็เอามาลองใช้ในช่วงนี้ดู แล้วก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยผิวหน้าเนี่ยเนียนนุ่มหน้าเด้ง แต่ว่าเรื่องรูขุมขนกระชับมันก็ยังเนี่ย ก็ยังไม่ได้หาย เพราะว่ามันอยู่กับเรามานาน อันนี้ก็คงจะแก้ด้วยการไปทำเลเซอร์เนาะ แต่ว่าเราก็ดูแลด้วยการใช้ครีมซองไปก่อน สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านทุกสาขาเลยค่ะ อ๋อ และที่สำคัญนะคะทุกคนก็คือ ช่วงนี้นะคะ กวางปรับนิสัยโดยการพยายามกินน้ำให้ได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองลิตรนะคะ แล้วก็ตอนนี้เข้าสัปดาห์ที่สามแล้วที่กวางกินน้ำได้แบบวันหนึ่งนะคะ ที่กวางดูตัวเองอะพฤติกรรมตัวเองการกินน้ำก็ ตกวันละประมาณแบบ สามถึงสี่ ลิตรได้นะคะทุกคนก็คือเป็นขวดน้ำแบบขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะกวางกินสองขวดก็คือเช้าหนึ่งขวดเย็นหนึ่งขวดนะคะ ทุกคนก็ประมาณสามลิตรเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือในช่วงหน้าหนาวปีนี้นะผิวหน้ากวางก็คือแบบผิวหน้ากวางเนี่ยไม่มีการลอกเลยนะทุกคนหรือแบบลอกน้อยมากกว่าปีก่อนๆก็คือถ้าเป็นปีก่อนๆเนี่ยผิวหน้าแทบจะแบบว่าทาแป้งไม่ได้เลยในฤดูหนาว แต่ว่าพอมาปีนี้หนาวมากแล้วก็หนาวนานด้วย แต่ก็รู้สึกว่าเออ เรายังสามารถทาแป้งได้แบบผิวหน้าดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ เราก็ต้องดูแลตัวเองมาจากข้างในก่อนเนาะเหมือน สวยมาจากข้างในอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างนอกก็ใช้ครีมบำรุงช่วยเนาะทุกคน โอเคค่ะ ก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กวางด้วยนะคะ หวังว่าปีนี้หวังว่าตัวเองนะคะ จะทำคลิปออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันไปเรื่อยๆ ก็เป็นเพื่อนกันทางโซเชียลมีเดียนี้เนาะ เพราะว่า พิษจากโควิด สิบเก้า นี่ทำให้ทุกคนแบบว่าไม่ได้ออกเดินทางไปไหนก็สามารถมาพูดคุยเป็นเพื่อนกันดูกันเป็นเพื่อน แล้วก็ใครมีเทคนิคเคล็ดลับอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบบมาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย